สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็น Timeless นะคะ หรือว่าเป็น Random นะคะ คนที่เปิดมาเจอคลิปนี้บางทีไพ่อาจจะพูดถึงคุณอยู่ก็ได้นะคะ ดังนั้นลองฟังดูสักนิดนึงค่ะ หัวข้อในวันนี้นะคะก็คือคิดถึงนะรู้ไหมอ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันนะคะว่าคิดถึงนะรู้ไหม เริ่มจากความรู้สึกของคุณก่อน บางทีเนี่ยอาจจะเป็นฝ่ายคุณก็ได้นะคะ ที่คุณรู้สึกคิดถึงเขา หรือว่าบางทีอาจจะเป็นฝ่ายเขาก็ได้ที่รู้ที่รู้สึกคิดถึงคุณ แล้วเขาก็ถามกลับมาว่า แล้วสิ่งที่เขารู้สึกล่ะ เขาคิดถึงคุณนะ แล้วคุณน่ะรู้ไหมอ่า นะคะ เดี๋ยวลองมาลองอ่ามาลองดูกัน มาลองเปิดไพ่กันนะคะ ว่าจะเป็นพลังงานแบบไหนกันนะคะ โอเคค่ะ กับณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิตค่ะ เริ่มต้นไพ่ใบแรกเลยนะคะอ่าสามใบเนาะ คิดถึงนะ รู้ไหม อ่า โอเค ดาวเรือง ดาวโรยนะคะ แล้วก็เหงา แล้วก็ค้น คือจริงๆอ่ะตัวเขาหรือตัวคุณก็ได้นะคะ พลังงานอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ซึ่งณัฏฐ์มองว่าอาจจะเป็นฝ่ายคุณซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ที่ณตอนนี้ค่ะ คุณรู้สึกอยากจะค้นใจเขา อยากจะเปิดออกมาดูซิว่าในหัวใจของเขาเนี่ยมีคุณอยู่หรือเปล่า หรือว่ามีคุณอยู่เต็มสี่ห้องหัวใจหรือเปล่า หรือว่าไปปันใจให้ใครไหมนะคะ ลึกๆแล้วตัวคุณเหงานั่นแหละค่ะ เพียงแต่ว่าคุณน่ะไม่คิด ไม่ ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะไปแบบเซาซีเขา หรือว่าทักเขาไปแล้ว แล้วก็ไปทักอีก คือแบบไม่อยากไปจี้เขา ไม่อยากไปรบกวนมากจนเกินไป ช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงเวลาวัดใจของทางคุณแล้วก็ตัวเขาก็ได้ที่เงียบๆที่ห่างๆกันไปอ่ะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาของการดูซิว่าเขาจะทักเรามาก่อน หรือว่าเราจะทักเขาไปก่อน ดูซิว่าใจใครเนี่ยจะแข็งกว่ากันก็ได้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ รู้สึกมีความสุขทุกครั้งเลย มีความทรงจำ มีอะไรหลายๆอย่างอยู่ร่วมกันตลอดเวลานะคะคือมันเต็มไปด้วยความทรงจำอะค่ะ ทั้งดีแล้วก็ไม่ดี แต่ส่วนใหญ่แล้วว่ามันเต็มไปด้วยความสุข อืม จริงๆทั้งตัวเขาหรือตัวคุณหรือและหรือเขาหรือคุณหรือแค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าการที่ได้อยู่กันแบบเนี้ยมันก็มีความสุขแล้ว ก็สุขใจแล้วที่ได้เป็นแบบนี้ คุณกับเขามีหัวข้อมีความสนใจมีจุดเชื่อมต่อกันพอสมควรเลยนะคะ ทำให้ทุกครั้งที่ได้คุยกันหรือว่าได้เจอกันเนี่ย มันสามารถไปต่อกันได้ มันเต็มไปด้วยพลังงานของความสนุก หรือว่าตอนที่คุณอยู่คนเดียวอะค่ะ คุณก็จะรู้สึกคิดถึงเขา แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะให้เขามาอยู่ใกล้ๆ คืออารมณ์เหมือนกับแบบว่าหายใจเข้าก็เฮ้อเธอ อะไรประมาณนั้นนะคะ คือคิดถึงเขาตลอด เวลา ครั้งหนึ่งคือบางทีเนี่ย เราอาจจะเคยห่างๆกันไปและสุดท้ายอะค่ะก็มามามาเจอกันมาจบกันคือมัน ไปไหนกันไม่รอดนะคะเป็นฟีลนี้ แล้วก็อย่างที่บอกเวลาที่อยู่ห่างกันนะคะก็จะมาคิดถึงกันคิดถึงช่วงเวลาที่ได้อยู่ใกล้กัน คุณคาดหวังนะคะแต่คุณไม่คาดฝัน คาดหวังอยากที่จะได้พัฒนาหรือว่าสามารถไปต่อกับเขาได้หรือได้เป็นแฟนหรือนะตอนนี้ได้เป็นแฟนกันแล้วคุณก็คาดหวังในการที่จะ ได้เพิ่ม step มากขึ้นเรื่อยๆเพิ่มความสัมพันธ์กระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ เพียงแต่ว่า นั่นแหละค่ะอย่างที่บอกคือคาดหวังแต่ว่าไม่ได้คาดฝันก็คือคือยังไงก็ได้อะแค่ขอให้มีกันและกันอยู่ถึงแม้ว่าช่วงนี้นะคะ อาจจะไม่ค่อยได้เจอกัน คิดถึงคิดถึงนะรู้ไหมน่ะคุณนะคิดถึงเขามากๆบางครั้งแอบมาร้องไห้อยู่คนเดียวนะคะเพียงแต่ว่าด้วยหน้าที่การงานหรืออะไรต่างๆนานามันจำเป็นทำให้ต้องห่างกัน ว้าว คือพื้นที่ไม่พอนะคะ พื้นที่ไม่พอต้องขออนุญาตรวบไพ่ คิดถึงนะรู้ไหมนะคะอันนี้คือความรู้สึกของคุณเนาะ ไหนลองดูความรู้สึกของเขาดูสิว่าความรู้สึกของเขามันเป็นยังไง อืมก็รักแหละเปิดมาใบแรก โอ้โห คือ เอาเป็นว่านัทรู้สึกว่าทั้งสองฝ่ายอะค่ะต่างรู้สึกคิดถึงกันรู้สึกดีต่อกันช่วงเวลานี้มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาไม่ได้อยู่ใกล้กันแต่หัวใจอะมันใกล้กันแต่ร่างกายอาจจะไม่ได้ใกล้กันก็ได้ ไพ่ใบนี้นะคะเขาเป็นเหมือนดวงอาทิตย์เพื่อที่จะมอบแสงสว่างให้กับดอกไม้และดอกไม้ก็เป็นความสดใสเพื่อที่จะให้พลังงานกับดวงอาทิตย์ให้กำลังใจได้อยู่เป็นเพื่อนกันถึงแม้ว่าจะอยู่ห่างกันก็ตามแต่ต่างฝ่ายต่างก็รู้รับรู้ถึงการมีอยู่ของกันและกันว้าว เขามองว่าคุณเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนแกร่งหรือบางทีตัวคุณเองอะค่ะอาจจะ ด้วยภารกิจด้วยหน้าที่หรืออะไรต่างๆนานาค่ะตัวคุณเองอาจจะอยู่ต้องจำเป็นต้องห่างต้องห่างกับเขาก่อนในช่วงนี้ แต่แค่รับรู้กันนะคะว่าแค่มีกันก็พอเนี่ยค่ะหนึ่งสองหรือตอนที่อยู่ไกลกันเขาก็ยังคิดถึงคุณยังคิดถึงคือเขาชอบในความที่คุณเป็นคนเก่งคนหนึ่งเป็นคนที่มีความสามารถบางทีหน้าที่การงานช่วงนี้ของคุณอาจจะกำลังรุ่งก็ได้นะคะทำให้ห่างๆจากคนรักไป เขาไม่คิดเหมือนกันนะว่าเขาจะมาได้พูดคุยกันกับคุณหรือว่าได้ตกลงปรงใจหรือว่าเป็นแฟนคุณนะคะ ทุกความสัมพันธ์ช่วยคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะคะว่าคุณกับเขาอะอยู่ในสถานะไหนกันแล้วแต่ณัฏฐ์รู้สึกว่ามันเป็นสถานะที่ตกลงที่จะคบกันแล้วอะนะคะ คือเขาไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าว่าเขาจะได้จะได้มีคุณนะคะแต่ว่านี่แหละค่ะมันมีแล้ว มันล้นน่ะความรักมันล้นน่ะมันล้นมันล้นใจแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ อืม แล้วเขาก็พยายามเพื่อที่จะ พยายามในความสัมพันธ์ครั้งนี้เช่นเดียวกันเช่นเดียวกันกับคุณดังนั้นประโยคที่บอกว่าคิดถึงนะรู้ไหมอ่ะต่างฝ่ายต่างบอกกันว่าคิดถึงนะรู้ไหมและต่างฝ่ายต่างก็เข้าใจกันว่ารู้และเราก็คิดถึงเธอเช่นเดียวกัน เขาพยายามมากๆนะคะในในความสัมพันธ์ครั้งนี้พยายามให้คู่ควรพยายามให้พร้อมพยายามให้ดีพร้อมพยายามเป็นคนที่ทำให้คุณชอบ หรือต่างฝ่ายอาจจะอาจจะต่างพยายามอยู่ด้วยกันก็ได้ อืมอุ๊ยทำไมมันเต็มไปด้วยความรักขนาดนี้อ่ะ คือมันเต็มไปด้วยบรรยากาศของความรักเลยอ่ะแล้วมันเป็นความรักที่แบบ ที่พร้อมคือมันเป็นภาระเอ้ยมันเป็นความรักที่แบบ มันมันพร้อมอ่ะมันพร้อมที่จะมันพร้อมที่จะเหมือนกับ มันพร้อมที่จะคบกันนะคะมันจังหวะคือก่อนหน้านี้อาจจะยังไม่ใช่หลังจากนี้อะถ้ามาเจอกันถ้ายังไม่ได้คบกันก็อาจจะยังไม่แต่ตอนนี้มันใช่แล้วอะเออมันคือจังหวะนี้อะ อุ๊ยดีมากเลยอะทุกคน พลังงานดีมากๆคิดถึงนะรู้ไหม เดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่มนะคะ ใครที่เลือกไพ่หรือแวะมาเจอคลิปนี้นะคะลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ว่าเป็นยังไง ถ้าไพ่ใบเดิมออกซ้ำๆก็คือนั่นแหละค่ะย้ำย้ำชัดความความรู้สึกเหล่านั้นเกิดขึ้น นี่แหละบางทีคุณกับเขาอาจจะเคยไปทริปอะไรด้วยกันมาก่อนหรือว่าเคยทำกิจกรรมร่วมกันมาก่อนทำให้ไอ้ภาพคือแล้วแล้วทริปนั้นอะไอ้การเที่ยวนั้นหรือว่าการเจอกันครั้งนั้นหรือแค่บางทีอาจจะแค่เจอกันได้นั่งร้านกาแฟด้วยกันแต่มันเป็นโมเมนต์ของความสุขมากๆในความทรงจำของของทั้งคุณและเขาโดยเฉพาะกับคุณ คือจริงๆแล้วตัวคุณนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างขี้กลัวในเรื่องของความรักพอสมควรแต่คนคนนี้เข้ามามันทำให้ไอ้ความกลัวเหล่านั้นอะคือถามว่ากลัวไหมก็ยังกลัวนั่นแหละแต่มันทำให้คุณนะกล้ามากยิ่งขึ้น สำหรับคนที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะ พลังงานดีสุดๆเลยอะ คอมเมนต์รับพลังงานนี้กันไปนะคะ แล้วก็ช่วยบอกหน่อยว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นยังไง คนล่าฝัน บางทีความฝันเนี่ยมันอาจจะความฝันของเขาอะอาจจะเป็นคุณก็ได้ และความฝันของคุณก็อาจจะเป็นเขาก็ได้เหมือนกันนะคะ ยิ้มสู้ คือไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ดีหมดเลยอะ อะไรอะ คือเขาบอกว่ายิ้มสู้ ยิ่งไม่รู้ยิ่งต้องทำนะคะ คนล่าฝัน คือน่าจะบอกว่าไพ่ใบนี้มันคือเต็มไปด้วยพลังงานของดวงอาทิตย์และเมื่อกี้เนี่ย มันเป็นไพ่ดวงอาทิตย์กับดอกไม้ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ ก็คือ มันคือความอบอุ่นของกันและกันมากๆเลยอะ แล้วเขาต่างนัดมองว่าต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะเข้าหากัน ต่างฝ่ายต่างพยายามต่างพยายามที่จะเรียนรู้ อีกฝ่ายให้มากที่สุด เรียนรู้ยอมรับแล้วก็เข้าใจอีกฝ่ายให้ได้มากที่สุด คือไม่ว่ามันจะต่างกันยังไง หรือว่าไม่ว่าจะมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นอุปสรรคเข้ามาค่ะ คุณสองคนน่ะ โดยเฉพาะกับตัวคุณน่ะ ก็พร้อมที่จะเคียงข้างกันไปกับเขาอ่ะ อืม ด้วยความสุขอ่ะ แล้วก็คือแบบแค่มีกันและกันก็พอ บางทีคนนี้อาจจะเป็นคนพิเศษจริงๆที่ทำให้คุณยอมเปิดใจในการที่จะมอบหัวใจหรือว่ากล้าที่จะมีความรักกล้าที่จะ กล้าที่จะเหมือนกับ ยอมรับหัวใจตัวเอง แล้วก็ สู้เพื่อหัวใจตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ เป็นฟีลนั้นน่ะ ช่วงนี้การเงินของคุณอาจจะดีมากเลยก็ได้นะ นะคะ หรือบางทีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นคนขี้งกก็ได้ <laughs> นะคะ เป็นคนแบบประมาณแบบ อืม นิดนึงอะไรอย่างงี้ มันไม่ใช่แนวขี้งกหรอก มันอาจจะเป็นฟีลของการที่แบบเป็นคนคิดเลขเก่งอ่ะ เออ เป็นบัญชีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นฟีลนั้น เสียงของหัวใจนะคะ น่ะ มาอีกแล้ว น้ำเต็มแก้วก็คือนั่นแหละ ความรักมันล้นน่ะ มันล้นออกมาทั้งแก้วแล้วเห็นไหม มันมากมายอ่ะ มันทะลักออกมาจนคนรอบข้างก็รู้อ่ะ คือคนรอบข้างอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย เป็นไรอ่ะ นั่งยิ้มคนเดียวเนี่ย เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาสังเกตได้นะ เขาสังเกตพฤติกรรมได้ ช่วงนี้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะทำอะไร อาจจะอยากเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างกับเขา หรือว่าไปหาเขาโดยแบบไม่ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เหมือนกัน กับไพ่ใบนี้นะคะ ใจโทรมๆก็คือ แต่ใน แต่มันมีดอกกุหลาบอยู่นะคะ ดอกกุหลาบแบบมันเป็นสัญลักษณ์ของความรัก ซึ่งนัดมองว่าใจโทรมๆของคุณนะคะ มัน เปิดขยายเพิ่มแล้วกันว่าทำไมเปิดขึ้นมาเป็นอันนี้ คือ นัดรู้สึกว่าไพ่ใบเนี้ย คุณ ทำอะไรสักอย่างใช่ไหมคะ คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ มันจบลงเหมือนเหมือนเรื่องราวที่ผ่านมา หรือว่าจบลงเหมือนอดีตที่ผ่านมา อาจจะเป็นฝ่ายเขาหรือฝ่ายคุณที่คิดแบบนี้นะคะ ดังนั้นคุณก็เลยแบบพยายามทำทุกอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นขอพร อธิษฐาน สายมู ใส่เครื่องรางที่เกี่ยวข้องกับความรัก ให้ความรักสมหวังสมปรารถนาหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็ได้ แล้วก็อยากจะเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างให้กับเขา อืม รักเธอทั้งหมดของหัวใจ คือมัน มันน่าจะบอกว่ามัน คนที่เลือกไพ่ เอ้ย ไม่ใช่คนที่เลือกเข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ มันเต็มไปด้วยความรักจริงๆ แล้วมันเป็นความรักที่แบบบริสุทธิ์มากจริงๆอะค่ะ แบบนั้นน่ะ นัทรู้สึกว่ามัน ต่างฝ่ายต่าง ต่างรักกันน่ะ ต่างฝ่ายต่างจริงใจให้กับกัน ไพ่สำรับนี้มันมีไพ่ไม่ดีนะคะ แต่มันยังไม่ มันยังไม่เกิดขึ้นเลยอะ มันยังไม่ค่อยมีขึ้นมาเลย น้อยมาก นะคะ ว้าว อืม โอเค มันสมบูรณ์แบบอะ <laughs> น่ารู้สึกคนที่เลือกไพ่กองเนี่ย เออ ไม่ใช่คนที่เลือกไพ่ คนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ น่ารู้สึกว่าพลังงาน energy ของคนเนี้ย มันเต็มไปด้วยพลังงานบวกสุดๆเลย มันคือความอุดมสมบูรณ์ คนที่อยู่ใกล้คุณ หรือบางทีคนคนนี้อาจจะเป็นเขา บางทีเขาอาจจะเป็นคนที่คนที่อยู่ใกล้เขาแล้วมันมีความสุขอะค่ะ แต่นั้นมองว่าก็น่าจะเป็นคุณแหละ เพราะคุณเป็นคนเข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ คนที่อยู่ใกล้คุณโดยเฉพาะเขาอะมันทำให้เขาโลกของเขาอะมันมีสีสันมากขึ้น มันมีอะไรแปลกใหม่ให้ได้คุยให้ได้ฟัง มันทำให้เขาสามารถย้อนกลับไปเป็นเด็กได้อีกครั้งหนึ่ง หรือว่าทำตัวบ้าๆได้ โดยที่คุณก็ไม่ได้ไปติเขาหรือแบบไม่ ไม่ได้ไปไม่ชอบเขาในเรื่องเนี้ยดังนั้นน่ะตัวเขาก็เลยเข้าใกล้หัวใจคุณนะคะ มากขึ้นเรื่อยๆ เขาก็พยายามที่จะเข้าหาคุณ ส่วนตัวคุณเองอ่ะ ก็พยายามที่จะเข้าหาเขา ซึ่งทั้งสองฝ่ายเป็นสิ่งที่ ใจตรงกันแบบสุดๆ คือให้เก็บความรู้สึกเหล่านี้เอาไว้นะคะ จริงๆมันดีมาก ณัฏฐ์อยากจะให้เก็บความรู้สึกเหล่านี้เอาไว้เลยอ่ะ คือถึงแม้ว่านะคะไพ่ใบนี้คือความพยายามเนาะคือความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะอันนั้นนะคือเรื่องมันก็ใช่แต่ว่าความพยายามในครั้งนี้ถึงแม้ว่าจะเดินไปเรื่อยๆแล้วก็ไปเจอปัญหาเจออุปสรรคอะไรต่างๆนานาค่ะหรือว่าบททดสอบที่เข้ามาแต่ละครั้งแต่ละครั้งอ่ะมันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็พร้อมที่จะสู้ไปกับคุณเพราะว่าเขาว่าให้คุณทั้งใจไปแล้วอ่ะ ใจของเขาความรู้สึกของเขาว่ามันมีแต่คุณน่ะบางทีอะค่ะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นคุณหรือเขาอะอย่างเงี้ยที่คิดถึงขั้นการอยากมีลูกอะ เลย เนี่ยการแต่งงานแรงดึงดูด แล้วก็ความพยายาม อะไรมันจะดีขนาดนี้สำหรับคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้พลังงานนี้เป็นของคุณให้คุณแบบเต็มเต็มเลยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ในหัวข้อคิดถึงนะรู้ไหมคำตอบก็คือรู้จ้าฉันก็คิดถึงเธอเหมือนกันน่ะเป็นฟิลนี้นะคะแบบตะโกนกลับมาดังกว่าเดิมด้วย นะคะ นะเปิดให้สรุปสีสามใบแล้วเดี๋ยวจะมีไพ่คำแนะนำด้วย กลัว นี่ไงปัญหาไพ่ปัญหาเกิดขึ้นแล้วนะคะแต่อย่ากังวลใจไปจะบอกว่ายิ่งยิ่งถูกยิ่งคุณน่ะ ให้ใจเขามากเท่าไหร่อ่ะความกลัวมันก็มากขึ้นเพราะคุณเป็นคนขี้กลัวอยู่แล้วกลัวว่าสิ่งที่คุณคิดอะมันจะคิดไปคนเดียวหรือว่ากลัวว่าสิ่งที่มันเป็นอยู่อะมันไม่ใช่เรื่องจริงอะ อืมมันจะเป็นแบบนั้นอะแต่น่าจะบอกว่าจริงๆแล้วคุณคิดไปเองนะคะคือข้างนอกอะมันสดใสมากเลยอะความสัมพันธ์ทั้งตัวเขาทั้งตัวคุณ energy บวกเข้าหากันดีมากๆเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีบางส่วนของคุณที่ความเป็นคนกังวลใจอะไรเงี้ยค่ะเข้ามาพยายามลดตรงเนี้ยมันลงไปแต่จริงๆนะรู้สึกว่า ถ้าเขาอะให้เวลากับคุณแล้วก็เขาพิสูจน์ตัวเองอะไอ้ความกังวลใจหรือความกลัวเหล่านี้ค่ะมันจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะ ไหนลองดูไพ่คำแนะนำสิ น่าเชื่อถือ ไม่ท้อแต่ไม่รู้จะไปต่อยังไง แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอืมจบได้ดีมากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเอาเป็นว่าบางทีคุณอาจจะไปขอพรเนาะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านรับรู้ถึงความสัมพันธ์ของคุณท่านก็คุ้มครองนะคะอยากให้คุณแบบมี happy มีความสุขไอ้คำว่าไม่ท้อแต่ไม่รู้จะไปต่อยังไงอะคือมันเหมือนณตอนนี้ทุกอย่างมันดีหมดแล้วแหละเพียงแต่ว่าคุณแค่ต้องปลดล็อกหัวใจตัวเองเท่านั้นเองปลดล็อกความรู้สึกของตัวเองเท่านั้นเองจริงๆแล้วตัวเขาเป็นคนน่าเชื่อถือมากเลยนะอืมเพียงแต่ว่าไม่จริงๆมันไม่มีใครผิดนะถ้ากลัวมันไม่ผิดที่ มันไม่ผิดแล้วมันก็ไม่แปลกที่จะกลัวอืมอาจจะต้องใช้ ใช้เวลา มากขึ้น ขอดูซิ หนึ่งใบสุดท้าย วันที่ฉันโอ๊ยตายแล้ว วันที่ฉันป่วย ป่วยยังไงต้องขยายเพิ่ม ปล่อยไปตามหัวใจ ปราสาททราย อ่า คุณกลัวว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะ คุณอ่ะ คุณ คุณแบบทำ คุณทำตามสิ่งที่หัวใจเรียกร้องหรือว่าหัวใจปรารถนาอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าทำตามที่ทำตาม ทำตามใจตัวเองอ่ะ วันนั้นน่ะ สิ่งเหล่าเนี้ยที่มันเปิดเกิดขึ้นมาค่ะ มันอาจจะหายไป อันนี้คือมันคือสิ่งที่คุณกลัวจริงๆนะคะ มันเป็นความกลัวของคุณ แล้วก็อันนี้คือวันที่ฉันป่วย หมายความว่า นัทรู้สึกว่าบางทีอะช่วงเวลาที่คุณต้องการเขาอะ ช่วงเวลาที่คุณต้องการเขาจริงๆอะ หรือช่วงเวลาที่คุณรู้สึกแบบอ่อนแอค่ะ บางทีอะ บางครั้งอะ เขาอาจจะไม่สามารถที่จะมาอยู่กับคุณได้ ดังนั้นคุณก็เลยกลัวไปหมดเลย ไอ้สิ่งที่ผ่านมานะคะ ดังนั้นก็เลยอยากจะบอกว่า เออ ต้องเรียนรู้ที่จะมีความสุข หรือว่าเรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวนะคะ อ่ะ ไพ่ใบสุดท้าย ก็คือนี่แหละกลัว คนที่ฆ่าฉันกลัวว่าสมมุติถ้าเกิดเราให้ใจไปเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ กลัวว่า กลัวเราจะเจ็บอะไรเงี้ย ทุกคนเจ็บได้หมดนะคะ เออ ณัฐรู้สึกว่าในทุกความสัมพันธ์อะ มันมีความกลัวหมดนั่นแหละค่ะ ความไม่มั่นคง ไม่มั่นใจหมดทุกความสัมพันธ์ เพียงแต่ว่า จะเลือกที่จะจมอยู่กับความกลัวเนี้ย เราไม่ก้าวไปอ่ะ กับกลัว กลัวด้วย แต่ก้าวไปพัฒนาไปด้วย แล้วก็พยายามลดทอนความกลัวลงไปด้วยอะไรแบบเนี้ยค่ะ อันไหนมันจะดีกว่ากัน อันนั้นคือคุณต้องแบบคิดเอง แต่พลังงาน energy คือดีหมดเลยนะคะ อืม โอเคค่ะ สำหรับคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ พอดแคสต์อันนี้นะคะ ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เนาะ ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในหัวข้ออื่นๆนะคะ สวัสดีค่ะ